คุณผู้ฟังรู้จักบ่แม่นอีหยังนี่ นำพาฝากตอนสำหรับผู้ที่ ติดตามรับฟังทางวิทยุ และนี่ล่ะคือ เครื่องส่งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีนำพาฝากตอน คุณผู้ชมสู่ผู้สุคนเด้ออันนี้เครื่องใหม่ที่ลงใหม่ในปีนี้ อันนี้เป็นเครื่องเก่าเด้นี่ คุณผู้ชม สำหรับคุณฟังที่ติดตามรับฟังทางวิทยุ สวทอุดรธานี เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ กะเครื่องทรงนี่ล่ะที่ออกอากาศไป ให้คุณฟังได้รับรู้รับทราบข่าวสารข้อมูลสาระน่ารู้สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ อันนี้คือเครื่องเก่า ที่ผู้ค้าให้เบิ่งวางเมื่อกี้เป็นเครื่องใหม่ ให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน นำพาเที่ยวชมห้องส่งทางสวทอุดรธานี เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์กันเด้อก็เป็นจังซี่ล่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังอันนี้คือ ห้องส่ง ของ เครื่องส่งที่ออกอากาศ ให้คุณผู้ชมให้คุณฟังได้รับฟังกันอลังการงานสร้างนำพาฝากตอนคุณผู้ชมกันเด้อบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีครับ